เรื่องของพระเกจิอาจารย์ที่มรณภาพแล้วแต่ว่าบางรูปสังขารร่างกายไม่เน่า เรื่องนี้หลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเคยอธิบายไว้นะครับว่า พระที่มรณภาพแล้วแต่ว่าสังขารไม่เน่า ก็เกิดจากสาเหตุดังต่อไปนี้ ประการที่1ท่านฉันว่านเป็นประจำ ประการที่2ท่านมีคาถาอาคม ท่านเสกข้าวเสกน้ำฉันเป็นประจำ ประการที่3ท่านบรรลุอภิญญาญาณ มีความสามารถในด้านต่างๆ อย่างเช่นอิทธิวิธีท่านมีฤทธิ์ ที่ประโสดหูทิพย์ที่ประจักษ์สุตาทิพย์เป็นต้นนะครับ แล้วก็ประการที่4ท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์ คือท่านอธิษฐานจิตทิ้งร่างไว้ให้คนได้กราบไหว้สักการะบูชาท่าน นี่ถามว่าจะทราบได้อย่างไร ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือพระเกจิอาจารย์รูปไหน ที่สังขารร่างกายท่านไม่เน่าเกิดจากสาเหตุอะไร หลวงปู่ก็บอกว่าก็ต้องดูที่ปฏิปทาจริยวัตรของท่าน คือดูข้อวัดปฏิบัติของท่านนั่นเองจึงจะทราบได้ ทีนี้เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ล่ะ เมื่อมีคนถามว่าการที่สังขารร่างกายของท่านไม่เน่านั้นเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ ถ้าตอบแบบโลกไม่ให้ช้ำธรรมไม่ให้เสีย ตอบแบบไม่สุดโต่งก็ได้นะครับ โลกไม่ช้ำคือไม่เกิดความช้ำใจธรรมไม่เสียคือไม่เกิดความเสียใจกัน ไม่ต้องไปด้อยค่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไม่ต้องไปใช้ผรุสวาจา ไม่ต้องไปยกตัวอย่างสัตว์บางชนิดที่ตายแล้วก็ไม่เน่า ก็สามารถตอบได้ เราก็ต้องมาพิจารณาคำว่าศักดิ์สิทธิ์กันนะครับ พจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน ได้อธิบายคำว่าศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ดังนี้นะครับ ศักดิ์สิทธิ์เป็นคำนาม แปลว่าน่าศรัทธา น่าเลื่อมใส น่านับถือ น่าเคารพ น่ากราบ น่าไหว้ ประเด็นนี้ พระเกจิอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก่อนที่ท่านจะมรณภาพเนี่ย ท่านก็ได้ชื่อว่าเป็นพระศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะท่านน่าศรัทธา น่าเลื่อมใส น่าเคารพ น่ากราบ น่าไหว้ จะป่วยกล่าวไปใหญ่เมื่อท่านมรณภาพแล้ว ร่างกายของท่านสังขารของท่าน จะเน่าหรือไม่เน่าก็ตามแต่ ก็ยังคงความศักดิ์สิทธิ์ ยังน่าศรัทธา น่าเลื่อมใส น่าเคารพ น่ากราบ น่าไหว้ อันนี้คือความศักดิ์สิทธิ์ตามพจนานุกรมนะครับ อีกนัยยะหนึ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นคำวิเศษนะครับ หมายถึงสิ่งที่เชื่อถือว่ามีอำนาจอาจบันดาลให้สำเร็จได้ดังประสงค์ หรือแปลว่าขลังนั่นเอง เน้นย้ำนะครับ ท่านหมายถึงสิ่งที่เชื่อถือว่ามีอำนาจอาจบันดาลให้สำเร็จได้ดังประสงค์ ซึ่งบรรพบุรุษของเราเชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์มีจริง หรือเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ยกตัวอย่างเช่น น้ำสรงพระมุรธาภิเษกครับ น้ำสรงพระมุรธาภิเษกก็คือน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่นำมาจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์108แห่งทั่วประเทศไทย ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ แล้วก็ยังนำมาจากสระศักดิ์สิทธิ์ทั้ง4สระ มีสระเกศสระแก้วสระคงคาและก็สระยมนา แล้วก็ยังนำมาจากแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์อีก5สายด้วยกัน มีแม่น้ำบางปะกงแม่น้ำป่าสักแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำราชบุรีแม่น้ำเพชรบุรี นั้นจะเห็นว่ามีคำว่าศักดิ์สิทธิ์อยู่ทั้งหมด น้ำศักดิ์สิทธิ์แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์สระศักดิ์สิทธิ์แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับ ดังนั้นเราท่านทั้งหลายจึงไม่ควรไปปรามาสไปด้อยค่าความศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เราจะสังเกตเห็นชัดๆเลยนะฮะ ในบ้านในเมืองของเรามีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เวลาที่เราเข้าไปแล้วเราก็จะสำรวมกายวาจาใจเราจะไม่ไปคะนองกายคะนองวาจา แม้กระทั่งการแต่งกายก็จะต้องระมัดระวังให้สุภาพเรียบร้อย สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เอายกตัวอย่าง วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง วัดทุกวัดในพระอุโบสถในโบสถ์ทั้งหลายทั้งมวลนะครับไปศาลหลักเมือง ไปไหว้พระเสื้อเมืองพระทรงเมือง เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เราจะเคารพเราไปนบไปไหว้ เนี่ยครับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้แต่กระทั่งต้นไม้ ก็ยังมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่อย่างเช่นต้นโพ เราก็ไปกราบไปไหว้ต้นโพเพื่อนึกถึงพระพุทธคุณ ในกุลเจรติติธรรมธรรมะที่ทำให้วงตระกูลตั้งอยู่ได้นานมีอยู่4ประการ1ใน4ก็คือชินปฏิสังคารณานะครับ คือช่วยกันรักษาของเก่า ความศักดิ์สิทธิ์สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นของเก่า บรรพบุรุษของเราท่านและรักษากันมายาวนาน ตกมาถึงพวกเรารุ่นลูกรุ่นหลานเราก็ต้องช่วยกันสืบสานกันต่อไปถึงความศักดิ์สิทธิ์ โดยที่สุดพ่อแม่ของเราก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีลมหายใจโดยสำนวน เราจึงไม่ควรทำให้เสื่อมความศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ดังที่ได้กล่าวเรียนมาทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับ จะพูดจะสอนอะไรก็ตาม ต้องคิดก่อน คิดก่อนแล้วค่อยพูดจงจำไว้ จะพูดอะไรต้องคิดทั้งหน้าหลัง อย่าปล่อยตัวปล่อยใจให้พูดตามลำพังต้องเอาใจเหนี่ยวรั้งเสมอไป ก่อนจะพูดสิ่งใดใจต้องคิดถูกหรือผิดพูดอย่างนี้ดีหรือไม่ ถ้าเห็นว่าไม่ดีมีโทษมีภัย ก็ต้องหาทางพูดใหม่พูดให้ดีนะครับ